สวัสดีครับ ผมแจ็คธนพลนะครับ วันนี้มาบุกบ้านของพระอาจารย์นะอาจารย์ต้อมเสกตามเลยครับ
สวัสดีครับ
นี่นะฮะ
ว่าไงกันดี
ขออนุญาตยืมยืมหัว
โอ้โห
ฉีด
อ๋อ
ขออนุญาตพระอาจารย์นะฮะ
เอาเลยครับ ตามสบาย
สุดยอด
เดี๋ยวจะบอกให้ฟังนะว่า Increase Magic Hair อันนี้เป็นซีรั่มนะครับ แล้วก็บำรุงเส้นผมปิด หนังศีรษะด้วยนะครับ แล้วแค่นั้นยังไม่พอนะ มันยังทำให้ผมขึ้นได้อีกนะครับ ก็ใช้เป็นประจำนะ
ดูได้เลยครับ
ครับ
อันนี้พิสูจน์ให้เห็นจัดๆ
อ่ะ นี่
Increase Magic Hair ครับ เนียนอย่างนี้ครับผม ปิดผมบางได้เนียนสุดยอด